สาวๆ ระวังกันด้วยนะ ฉันไม่เคยสวมชุดจัดเค้กมาก่อนเลย จริงๆ แล้วนี่เป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจมาก รีบยกแผ่นพลาสติกขึ้นแล้ว โอ้โห เจ๋งจัง ฉันรู้สึกเหมือนเป็นราชินีแห่งขนมหวานจริงๆ แต่รู้อะไรไหม ต่อให้ชุดสวยแค่ไหน เราก็อดใจที่จะกินไม่ได้ ว้าว น่ากิน สาวๆ พวกเธอต้องทำเค้กแสนอร่อย ถึงเวลาของ challenge challenge เหรอ งั้นต้องรีบลงมือแล้ว ขั้นแรกทำฐานเค้กดั้งเดิม มีครีมแล้วก็เค้ก จากนั้นฉันจะบีบครีมช็อกโกแลตให้ทั่วด้านบน นี่คือตัวเลือกที่ใครๆก็ชอบทั้งนั้น เอาล่ะ ยอดเยี่ยม จากนั้นเกลี่ยให้เรียบ อืม มันดีจังเลยอะ รู้อะไรไหม แค่นี้ยังไม่พอหรอก ฉันอยากทำอะไรที่ไม่ธรรมดา เพิ่มเนินเขาที่หน้าเค้ก จากนั้นก็เคลือบด้วยสีดำ แล้วก็ตกแต่งด้วยเศษคุกกี้ และก็เพิ่มครีมสีเขียว และสีฟ้าอีกเล็กน้อย มันจะให้บรรยากาศของหญ้าและก็แม่น้ำ และที่ภูเขาฉันจะบีบครีมสีส้มจำนวนหนึ่ง รู้หรือยังว่ามันคล้ายกับอะไร แต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้ ต้องเพิ่มต้นไม้กินได้ และก็หินกินได้ด้วย และส่วนสุดท้ายก็คือไดโนเสาร์ ดูนี่สิ ภูเขาไฟสุดอลังการที่ฉันสร้างขึ้นมา ไม่เลวนะ แต่ฉันมีไอเดียที่ดีกว่า ฉันได้สร้างฐานสำหรับเค้กในอนาคตเสร็จแล้ว จากนั้นเอามาเชื่อมต่อกันด้วยส้อมทำให้โครงสร้างแข็งแรง เชื่อมต่อกับเครื่องกดหมากฝรั่ง เจ๋ง และจากนั้นฉันต้องการท่อ ที่ฉันจะเอาสอดเข้าไปในเค้ก แบบนี้แหละ โอ้โห ฉันต้องคิดอะไรเพิ่มด่วนแล้ว อืม ทำไมไม่ทำเมฆหวานๆล่ะ มันง่ายมาก แค่ต้องปั้นมาร์ชเมลโล่ แล้วก็คลุมด้วยฟองดองสีขาว แบบนี้แหละ ออกมาดูเหมือนจริงๆ แต่ว่าแค่นี้ยังไม่หมดนะ หลังจากนี้ฉันต้องการ น้ำหวานแบบนี้ด้วย และก็เชื่อมต่อเข้ากับเค้ก ดูสิ พอกดกระบอกฉีดยา น้ำเชื่อมจะไหลออกมาสุดยอดไอเดีย สาวๆพวกเธอเก่งมาก ฉันไม่เคยเห็นเค้กแบบนี้มาก่อนเลยอะ งั้นก็มาเริ่มจากปาฏิหาริย์สีชมพูที่ยิ่งใหญ่กันเถอะ ก่อนอื่น ฉันต้องการหมากฝรั่ง โอ้โห มันได้ผล เจ๋งจังเลย และก็เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยจริงๆ ไม่เพียงแค่ได้กินเค้กนะ แต่ยังได้กินหมากฝรั่งด้วย อืม เป็นการผสมผสานที่ลงตัวสุดๆ ทีนี้มาลองตัวเค้กกัน โอ้ใช่เลย มันอร่อยเกินบรรยาย ยำยำยำ อร่อยมาก แต่ว่ายังกินหมดไม่ได้ มีภูเขาไฟจากเอมม่ารอเราอยู่ อืม แล้วท่อคืออะไรเนี่ย ดูเหมือนว่าต้องกดนะ โอ้โห นี่มันไม่ใช่แค่เค้กธรรมดา แต่ยังเล่นสนุกได้อีกด้วยอะ เหมือนระเบิดภูเขาไฟด้วยตัวเองเลย นี่เป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ไม่อยากจะเชื่อ ขนาดน้ำฝนยังเป็นน้ำหวาน อัจฉริยะ ว้าว มีไดโนเสาร์ด้วยอะน่ารัก และรสชาติก็ดีสุดๆ เอาล่ะ ฉันชอบไอเดียของเค้กก้อนนี้มากกว่า ผู้ชนะคือเอมม่า จริงเหรอ ฉันชนะ ขอบใจนะ เอาล่ะ ได้เวลาของรอบที่สองแล้ว ขั้นแรก เอาเค้กก้อนเล็กๆมา แล้วก็จุ่มลงไปในช็อกโกแลตสีเหลือง โอ้ ดูสิ มันสดใสแค่ไหน ต้องทำอีกหลายๆชิ้น เพื่อเติมชั้นวาง และต้องโรย sprinkle ด้วย เยี่ยมมาก และที่ชั้นบน ฉันจะวางคัพเค้ก โอ้โห เธอชอบไอเดียของฉันไหม ทำเค้กกลับหัวนะ ฉันไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนเลย มาดูกันว่าร็อกซี่ชอบของใครมากกว่ากัน โอ้โห ทุกอย่างดูเจ๋งจังอะ อืม แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันไม่เข้าใจ เค้กก้อนนี้ตั้งอยู่ได้ยังไง แปลกมากๆ ก็ได้ ก่อนอื่นต้องลอง เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ลองเค้กแบบนี้ เริ่มจากด้านล่างนะ อืม มันอร่อยมาก เค้กก้อนนี้เจ๋งจริงๆ เห็นได้ชัดเลย ชนะแล้ว โอ้ ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ ฉันชนะ เพราะไอเดียมันล้ำเลิศ เอาล่ะ เอาล่ะ รอบที่สาม งั้นก็มาเริ่มกันใหม่ครั้งแบบดั้งเดิม แต่ครั้งนี้ฉันอยากใช้ครีมหลายสี แบบนี้จะยิ่งเจ๋ง เยี่ยมมาก และจากนั้นก็เกลี่ยให้ทั่ว สวยงาม และต่อไปก็ถึงเวลาของสปริงเกิลหลากสี มันไม่เคยมีมากเกินไป เพื่อให้ติดทั่วเค้ก เราโรยสปริงเกิลที่โต๊ะ และเอาเค้กไปกลิ้งให้ทั่ว แบบนี้แหละ หลังจากนั้นก็วางเค้กที่กระดาษแข็ง และตกแต่งหน้าเค้กกัน สำหรับงานนี้ฉันจะใช้ครีมปกติ และก็น้ำเชื่อมหวานหวาน โอ้ ฉันคิดว่ามันเหมือนคาราเมลเลย เดาได้หรือยังว่าฉันจะทำอะไร ใช่แล้ว เค้กอมยิ้มไง ตอนนี้เหลือแค่ต้องเสียบไม้เข้าไป เท่านี้ก็พร้อมแล้ว เสร็จแล้วเหรอ ต้องเร่งมือแล้วล่ะ ฉันทำฐานเค้กเสร็จแล้ว ทีนี้ก็ราดช็อกโกแลตสีชมพูลงไป แบบนี้แหละ จากนั้นก็ไปที่ sprinkle ไม่เคยมีมากเกินไปจริงๆ และแน่นอนต้องมีช็อกโกแลตด้วย เสร็จแล้วจ้า สาวๆ พวกเธอเก่งมากเลยอะ โอ้ แน่นอนว่าเค้กของเอมม่าดูธรรมดากว่า รสชาติก็ไม่เลว ต้องลองเยอะๆ อืม อร่อยดี ฉันชอบนะ งั้นก็ ทีนี้มาดูอมยิ้มใหญ่ๆนี่กันดีกว่า จากหน้าตาก็ทำให้ฉันคาดหวังไว้สูงแล้ว อืม อร่อยจังเลย แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าฉันทุบเค้กให้เหมือนลูกกวาดจริงๆนะ บูม อะไรกันเนี่ย มันไม่แตกเหรอ แข็งแกร่งจริง เอาล่ะ ในรอบนี้เค้กอมยิ้มชนะ ชอบจังเลย แน่นอนมันชัดเจนอยู่แล้ว รอบนี้ฉันจะใช้เทคนิคใหม่ในการทำเค้ก ไม่ได้แค่ทาครีมแบบปกตินะ แต่ว่า เป็นการบีบให้เป็นเหมือนดอกไม้แบบนี้ เยี่ยมมาก ทำอีกหลายๆชั้น เค้กจะได้สูง พอทำครีมเสร็จแล้ว ต่อไปฉันจะใช้แม่พิมพ์ทรงกลม ใช้มันตัดตรงกลางของเค้กออก และนี่จะเป็นฐานเค้ก และจากนั้นก็เคลือบด้วยช็อกโกแลต และต่อไป ค่อยๆเกลี่ยให้เรียบ แล้วก็ฉีดด้วยน้ำหวานสีฟ้า นี่มันก็หวานเหมือนกันและก็สวยด้วยนะ เอาล่ะ พ่นสีเสร็จแล้ว ต่อไปใช้ฟองดองสีดำ อืม อร่อยเหลือเกิน จากนั้นฉันใช้ฟองดองปั้นเป็นองค์ประกอบที่เหลือ อันแรก คืออุ้งเท้า แล้วก็ทาสีทองที่ฟองดองด้วย และนี่คือสีที่กินได้เหมือนกัน และนี่คือมังกรที่ฉันสร้างออกมา น่าพอใจมาก เอามาตกแต่งเค้กของฉันกันดีกว่า ฉันคิดว่ามันช่างสง่างามและก็งดงาม โอ้โห ว่ามากนะ ฉันจะทาสีเค้กของฉันด้วย นอกจากนี้มันก็คือสีกินได้ แต่ไม่ใช่จากกระป๋อง เพราะฉันใช้วิธีของศิลปินสมัยใหม่ โอ้สนุกจังเลย อืม ออกมาล้ำสมัยมากๆ แล้วก็ฉันลืมบอกไป นอกจากสีกินได้แล้ว มันยังเรืองแสงในที่มืดได้ด้วย และนี่คือความงามที่ฉันตั้งใจสร้างสรรค์ ในที่สุดฉันก็ได้แสดงความสามารถพิเศษ กินให้อร่อยนะร็อกซี่ โอ้โห เค้กของทั้งคู่ดูเจ๋งมากเลย โอ้ อะไรกันเนี่ย มังกรพ่นไฟได้ด้วยอะ ไม่อยากจะเชื่อเลย มันกินได้ด้วยจริงๆ ทีนี้ก็มาลองตัวเค้กกัน อืม อร่อยดี แต่คาดหวังมากกว่านี้นะ เดี๋ยวก่อนนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ เค้กเรืองแสง ฉันไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยอะ อืม แล้วรสชาติก็อร่อยยิ่งกว่า เอมม่า ครั้งนี้เธอชนะนะ โอ้เย่ในที่สุด ไอเดียของฉันเจ๋งกว่า กด subscribe เพื่อที่เธอจะได้ไม่พลาด challenge ที่อร่อยและก็สนุกแบบนี้ และมันจะยิ่งน่าสนใจยิ่งขึ้น เพราะงั้นอยู่กับเราอย่าไปไหนนะ